หนังสือเสียง The Magic โดยรอนดาเบิร์นวันที่7แนวทางมหัศจรรย์ในการหลุดพ้นจากด้านลบไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์อันยุ่งเหยิงความกดดันทางการเงินสุขภาพไม่ดีหรือปัญหาในการงานสถานการณ์ด้านลบนั้นเกิดขึ้น เพราะการขาดการสำนึกรู้คุณมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานหากเราไม่สำนึกรู้คุณสิ่งต่างๆในชีวิตก็เท่ากับเราไม่เห็นความสำคัญของสิ่งเหล่านั้นโดยไม่ได้ตั้งใจการไม่เห็นความสำคัญคือสาเหตุสำคัญของด้านลบเพราะเมื่อไม่เห็นความสำคัญในสิ่งใดเราก็ไม่ให้การสำนึกรู้คุณสิ่งนั้น และได้หยุดยั้งความมหัศจรรย์ที่จะบังเกิดขึ้นในชีวิตเราเช่นเดียวกับการขอบคุณใครๆหรือสิ่งใดๆจะนำพาชีวิตเราให้เพิ่มพูนขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์การไม่เห็นความสำคัญของสิ่งใดก็จะนาพาชีวิตเราไปสู่การเสื่อมถอยคุณสำนึกรู้คุณสุขภาพเฉพาะเวลาสุขภาพดีหรือว่าสังเกตเรื่องสุขภาพก็ต่อเมื่อ ร่างกายเกิดอาการบาดเจ็บหรือป่วยละ่ะคุณสำนึกรู้คุณการงานทุกวันหรือให้คุณค่ากับงานก็เพียงเวลาได้ข่าวว่าจะมีการลดจำนวนพนักง,งานลงคุณสำนึกรู้คุณเงินเดือนหรือค่าแรงทุกเวลาที่ได้รับหรือไม่เห็นว่าเงินเดือนหรือค่าแรงนั้นสำคัญเลยคุณสำนึกรู้คุณคนที่คุณรัก เวลาที่ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นหรือเวลามีปัญหากันก็เอาเรื่องคนที่คุณรักไปคุยให้คนอื่นฟังคุณสำนึกรู้คุณรถยนต์เฉพาะช่วงที่ไม่มีปัญหาหรือคิดถึงรถเฉพาะเมื่อรถเสียเท่านั้นคุณสำนึกรู้คุณการมีชีวิตอยู่ในแต่ละวันหรือใช้ชีวิตไปวันๆโดยไม่เห็นคุณค่าใดๆเลยละ่ะ การไม่เห็นความสําคัญของสิ่งต่างๆเป็นผลให้เกิดการตำหนิบ่นว่าเกิดความคิดและวาจาที่เป็นลบเมื่อคุณบ่นว่าตามกฎแห่งการดึงดูดคุณก็จะนำเอาสิ่งต่างๆที่ต้องคอยบ่นว่าเข้ามาในชีวิตมากขึ้นถ้าคุณบ่นเรื่องอากาศการจราจรเจ้านายคู่สมรสครอบครัวเพื่อน คนแปลกหน้าการเข้าคิวรอใบแจ้งหนี้เศรษฐกิจ,ร,จกราคาข้าวของหรือบริการใดจากบริษัทใดบริษัทหนึ่งนั่นคือคุณไม่ได้รู้สึกสำนึกรู้คุณและคุณกำลังผลักชีวิตในฝันของคุณให้ดิ่งลงเหวด้วยการบ่นเหล่านั้นตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่าการบน่นความคิดและวาจาด้านลบ และการไม่เห็นความสำคัญของสิ่งต่างๆหยุดยั้งสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่าเวลาเกิดอะไรแย่ๆเป็นเพราะคุณไม่ได้สำนึกรู้คุณให้เพียงพอโดยไม่ได้ตั้งใจเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะคิดอะไรในด้านลบหากคุณสำนึกรู้คุณเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะวิพากษ์วิจารณ์และตำหนิติเตียน เมื่อคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะรู้สึกเศร้าซ้อยหรือมีความรู้สึกในทางลบเวลาคุณสำนึกรู้คุณแถมข่าวที่ดีที่สุดก็คือถ้าเกิดถ้าคุณเกิดสถานการณ์ด้านลบในชีวิตขณะนี้การเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้นด้วยการสำนึกรู้คุณจะไม่ใช้เวลานานเลยสถานการณ์ด้านลบจะหายไปชั่วลัดนิ้วมือเดียว อย่างกลับเป็นสิ่งมหัศจรรย์เริ่มแรกเลยคุณต้องมองหาสิ่งที่จะทำให้สำนึกรู้คุณขณะที่อยู่ในสถานการณ์ด้านลบแม้จะยากแสนยากก็ตามแม้ว่าเรื่องจะเลวร้ายแค่ไหนคุณก็จะพบสิ่งที่สำนึกรู้คุณได้เสมอโดยเฉพาะเมื่อคุณรู้ว่าการสำนึกรู้คุณของคุณ จะแปลเปลี่ยนสถานการณ์และลบทุกประการได้อย่างมหัศจรรย์วอลตดิสนีย wow, ์ผู้รู้จักความมหัศจรรย์อันแท้จริงได้แสดงวิธีทำเช่นนี้ให้เราดูในภาพยนตร์เรื่องโพลิยันนาภาพยนตร์เรื่องโพลิยันนายุคปี1960ของดิสนีย์เสนอเรื่องของเกมใจดี ึ่งมีอิทธิพลอันลึกซึ้งต่อฉันสมัยยังเยาว์วัยฉันเล่นเกมดีใจที่มีอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ตั้งแต่ยังเด็กจนโตการเล่นเกมดีใจนั้นก็คือคุณต้องหาสิ่งต่างๆให้มากที่สุดที่จะหามาได้ให้คุณดีใจโดยเฉพาะขณะที่อยู่ในสถานการณ์ด้านลกการหาสิ่งที่ทำให้คุณดีใจวงเล็บเปิด หรือหาสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณวงเล็บปิดในสถานการณ์ที่เป็นด้านลบจะทำให้คุณพบทางออกวอลดิสนี่สแสดงพลังมหสัสารย์แห่งการสำนึกรู้คุณในโพลิยัน,น่าให้เราเห็นและหลายพันปีก่อนหน้านั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสแสดงหนทางในการใช้พลังมหัศาร์เดียวกันนี้ เมื่อตรัสว่าเราพึงลุกขึ้นและขอบคุณเพราะหากเราเรียนรู้อะไรไม่ได้มากนักในวันนี้อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้อะไรบ้างและหากเราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยอย่างน้อยเราก็ไม่ได้เจ็บป่วยและหากเราเจ็บป่วยอย่างน้อยเราก็ยังมีชีวิตอยู่เช่นนั้นเรามาขอบคุณกันเถิด จงให้พระพุทธวจนะนี้เป็นแรงบันดาลใจของคุณและในวันนี้ให้หยิบปัญหาหรือสถานการณ์ด้านลบอย่างหนึ่งในชีวิตคุณที่ต้องการแก้ไขมากที่สุดแล้วมองหาสิ่งสิบอย่างที่คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณฉันทราบค่ะว่าการเริ่มปฏิบัติการนี้ออกจะเป็นเรื่องท้าทายสักหน่อยแต่พระพุทธองค์ ทรงแสดงแนวทางในการปฏิบัติแล้วจงทำรายการสิบสิ่งเขียนลงในคอมพิวเตอร์หรือในสมุดบันทึกการสำนึกรู้คุณของคุณตัวอย่างเช่นปัญหาของคุณอาจจะเป็นเรื่องคุณตกงานและแม้จะพยายามสักเพียงใดก็ยังหางานทำไม่ได้เพื่อจะเปลี่ยนสถานการณ์เช่นนี้ได้อย่างน่ามหัศจรรย์คุณต้องปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ ให้สถานการณ์นี้อย่างตั้งอกตั้งใจนี่คือตัวอย่างบางส่วนในสิ่งที่คุณอาจจะใช้กล่าว 1. เช่นสํานึกรู้คุณเหลือเกินที่มีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นระหว่างช่วงเวลานี้2เชฉันสํานึกรู้คุณที่ชีวิตฉันมีเข้าที่เข้าทางขึ้นเยอะเลยเนื่องจากมีเวลาว่างมาจัดระเบียบ3 ฉันสํานึกรู้คุณที่ชีวิตส่วนใหญ่ฉันมีงานทําทําให้มีประสบการณ์ 4. ฉันสํานึกรู้คุณจริงๆที่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเองที่ฉันว่างงาน 5. ฉันสํานึกรู้คุณที่มีงานมากมายในโลกนี้แถมยังมีงานใหม่ๆเกิดขึ้นในแต่ละวัน 6. ฉันสำนึกรู้คุณทุกอย่างที่ได้เรียนรู้ในการสมัครงานและการได้รับการสัมภาษณ์งาน 7. จ็ดการสำนึกรู้คุณที่สุขภาพฉันดีและยังทำงานได้ 8. ปดฉันสำนึกรู้คุณกำลังใจและการสนับสนุนของคนในครอบครัวเก้ 9. ฉันสำนึกรู้คุณสิ่งอื่นๆที่ยังเหลืออยู่เพราะเป็นสิ่งจำเป็นกับฉัน10 ฉันสำนึกรู้คุณที่การตกงานครั้งนี้ทำให้ฉันตระหนักว่าการมีงานทำมีความหมายต่อฉันขนาดไหนฉันไม่เคยตระหนักเรื่องนี้เลยจนแบบนี้ผลตอบแทนของการสำนึกรู้คุณของคนที่ว่างงานการสำนึกรู้คุณจะดึงดูดสภาวะแวดล้อมที่แตกต่างออกไปเข้ามาและสถานการณ์ปัจจุบันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่ามหัศจรรย์ พลังแห่งการสำนึกรู้คุณยิ่งใหญ่กว่าสถานการณ์ด้านลบและมีหนทางไม่จำกัดที่สถานการณ์ด้านลบจะเปลี่ยนแปลไปสิ่งที่คุณทำก็แค่ปฏิบัติการสำนึกรู้คุณและคอยดูความมหัศจรรย์เข้ามาทำหน้าที่ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะเป็นเรื่องของลูกชายที่มีความสัมพันธ์แย่ก,กับผู้เป็นพอ่อลูกชายรู้สึกว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่เคยดีพอเลยในสายตาของผู้เป็นพอ่อ 1. ฉันสํำนึกรู้คุณที่ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ในชีวิตฉันดีจริงๆ 2. สฉันสํานึกรู้คุณพ่อที่ทำงานหนักเพื่อให้ฉันได้รับการศึกษาแบบที่พ่อเองไม่เคยได้ 3. าฉันสํานึกรู้คุณพ่อที่เลี้ยงดูครอบครัวของเรามาตลอดตั้งแต่ฉันยังเยาววัย เพราะฉันไม่รู้เลยว่ากว่าจะทำให้ครอบครัวเราเดินหน้าไปได้พอท้องใช้ทั้งการทำงานหนักและเกินมากแค่ไหนเพื่อหาเหลี้ยงครอบครัว 4. ี่ฉันสำนึกรู้คุณพ่อที่พาฉันไปเล่นบาสเกตบอลทุกวันเสาร์ตอนฉันยังเด็ก 5. ้าฉันสำนึกรู้คุณที่พ่อไม่ได้เข้มงวดกับฉันในทุกวันนี้แบบที่พ่อเคยเป็นในอดีต6 ฉันสำนึกรู้คุณที่พ่อใส่ใจฉันมากเหลือเกินเพราะพ่อคงไม่คอยเข้มงวดหรอกถ้าพ่อไม่ใส่ใจมากขนาดนี้ 7. จ็ดฉันสำนึกรู้คุณที่ความสัมพันธ์ของฉันกับพ่อทำให้ฉันได้เรียนรู้ที่จะมีความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจอย่างยิ่งให้ลูกๆของตัวเอง8ฉันสำนึกรู้คุณพ่อที่แสดงให้ฉันเห็นว่า การให้กำลังใจสำคัญเพียงไรในการเลี้ยงลูกให้มีความสุขและมีความมั่นใจเฉันสำนึกรู้คุณจริงๆเวลาที่ฉันได้หัวเราะรวมกับพ่อคนบางคนไม่เคยได้โอกาสนี้เพราะพวกเขาไม่มีพ่อและอีกหลายคนที่สูญเสียพ่อไปจึงไม่มีโอกาสหัวเราะกับพ่ออีก 10. ฉันสำนึกรู้คุณจริงๆที่ฉันมีพ่อ เพราะท่ากลางช่วงเวลาอันยากยลำบากก็ยังมีช่วงเวลาแห่งความสุขและยังมีช่วงเวลาแห่งความสุขร่วมกับพ่อรอคอยอยู่ข้างหน้ามากขึ้นความรู้สึกสำนึกรู้คุณพ่อที่มาจากใจของลูกชายสิ่งที่เขาได้รับตอบกลับก็คือเขาจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพ่อให้ดีขึ้นลูกชายจะเปลี่ยนวิธีคิดและรู้สึกเกี่ยวกับพ่อ ซึ่งก็จะเปลี่ยนสิ่งที่เขาได้รับจากพ่อในทันทีทันใดแม้ว่าจะเป็นแค่การสำนึกรู้คุณในใจแต่ด้วยระดับที่เพิ่มขึ้นและเต็มไปด้วยพลังการสำนึกรู้คุณของลูกชายจึงก่อให้เกิดผลลัพธ์อันมหัศจรรย์ในความสัมพันธ์ของเขากับพ่อถ้าเขารักษาการสำนึกรู้คุณนี้ไว้ต่อไปโดยกดแห่งการดึงดูด ลูกชายก็ต้องได้รับสภาวะแวดล้อมที่ดีขึ้นมาจากพอ่อและความสัมพันธ์ระหว่างการต้องเริ่มพัฒนาขึ้นในทันทีจำไว้ว่าคุณบอกให้การสำนึกรู้คุณทำงานได้ด้วยวิธีที่คุณรู้สึกคุณควรรู้สึกดีขึ้นมากในสถานการณ์ที่เป็นลบหลังจากปฏิบัติการสำนึกรู้คุณหลักฐานแรกสุดที่พลังมหัศจา์ของการสำนึกรู้คุณทำงาน ก็คือความรู้สึกของคุณดีขึ้นเมื่อคุณรู้สึกดีขึ้นในสถานการณ์นั้นแล้วคุณจะรู้ว่าสถานการณ์นั้นจะดีขึ้นและทางออกของปัญหาจะปรากฏให้เห็นคำตอบที่คุณต้องการในการแก้ปัญหาสถานการณ์ที่ย่ำแย่จะได้มาด้วยการมุ่งไปที่การสำนึกรู้คุณเกี่ยวกับสถานการณ์นั้นจนกระทั่งในใจคุณรู้สึกดีขึ้น จากนั้นก็จะเห็นความมหัศจรรย์ทำงานกับโลกภายนอกอย่างน่าตื่นตาตื่นใจในการทำรายการให้แน่ใจว่าคุณได้เขียนถึงสิ่งแต่ละสิ่งในสิบสิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณด้วยวิธีต่อไปนี้ 1. ฉันรู้สึกขอบคุณจุดๆุดจุด,จดหรือฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆที่จุดจุดจุด และจบประโยคแต่ละประโยคด้วยสิ่งที่คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณคุณอาจใช้วิธีของวอลดิสนี์ในการใช้พลังมหศัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณถ้าคิดว่าง่ายกว่าก็ได้ 2. ฉันรู้สึกดีใจที่จุดจุดจุดและจบประโยคด้วยสิ่งที่คุณรู้สึกดีใจพอคุณเขียนรายการพอคุณเขียนรายการสิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณสิบสิ่งเสร็จแล้ว ให้จบปฏิบัติการแนวทางมหัศจรรย์ในการหลุดพ้นจากด้านลบโดยการเขียนว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณสำหรับวิธีแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบและสำหรับวันนี้มาดูกันว่าคุณจะผ่านหนึ่งวันไปได้โดยไม่ได้พูดอะไรในทางลบเลยได้หรือไม่อาจจะดูท้าทายหน่อยแต่ก็มาดูกันว่าคุณทำได้หรือไม่ในหนึ่งวนัน เหตุผลสำคัญที่ให้คุณทำอย่างนี้เพราะพวกเราส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าเราพูดจาในทางลบมากแค่ไหนแต่คุณจะรู้ตัวหลังจากเฝ้าระวังวาจาของคุณในหนึ่งวันนี้จงจำไว้ว่าด้านลบและเสียงบ่นจะนำเรื่องเหล่านี้มามากขึ้นด้วยและหากคุณรู้ตัวว่ากำลังจะคิดหรือจะพูดอะไรก็หยุดเสียและตัดสินใจก่อนว่า คุณอยากได้ผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณกำลังจะเอ่ยออกไปหรือเปล่านี่คือวิถีทางมหัศจรรย์ที่คุณใช้ได้ถ้าคุณสังเกตว่าตนเองกำลังคิดหรือกำลังพูดอะไรที่เป็นด้านลบออกมาให้หยุดเสียทันควันและกล่าวว่าแต่คงต้องบอกว่าฉันสำนึกรู้คุณจริงๆสำหรับจุดๆ,ๆให้จบประโยค ด้วยสิ่งใดก็ตามที่คุณสำนึกรู้คุณนำวิถีทางมหัศจรรย์เช่นนี้ไปกับคุณด้วยและนำไปใช้เมื่อใดก็ตามที่ต้องการและหากมีปัญหาหรือสถานการณ์เล็กๆน้อยๆใดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจงจำไว้ว่าให้ใช้การสำนึกรู้คุณดับให้หมอดไปก่อนที่จะลุกโล่ขึ้นมาในขณะเดียวกัน คุณก็จะจุดประกายให้ความมหัศจรรย์เข้ามาในชีวิตปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลขเจ็ดแนวทางมหัศจรรย์ในการหลุดพ้นจากด้านลบ 1. คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิตโดยทำรายการสิ่งดีๆสิบอย่างเขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณอ่านรายการนั้นอีกครั้งและเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่และอย่างจบ ให้กล่าวว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณและให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 2. เลือกปัญหาหรือสถานการณ์ในด้านลบในชีวิตคุณขึ้นมาหนึ่งอย่างที่คุณต้องการแค่แก้ไขมากที่สุด 3. ามทำรายการสิบสิ่งที่คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านลบนี้ 4. ตอนท้ายของรายการให้เขียนว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณสำหรับวิธีแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบสําสำหรับวันนี้มาดูกันว่าคุณจะผ่านหนึ่งวันไปได้โดยไม่ได้พูดอะไรในทางลบเลยได้หรือไม่หากคุณรู้ตัวว่ากำลังคิดหรือกำลังจะพูดอะไรที่เป็นด้านลบให้ใช้วิธีทางมหัศจรรย์หยุดเสียทันที และกล่าวว่าแต่คงต้องบอกว่าฉันสำนึกรู้คุณจริงๆสำหรับจุดๆุดจุดหกก่อนหลับไปในคืนนี้ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่งและกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้